วันนี้น้องณิชาพาน้องณิชามาเล่น ฮาร์เบอร์แลนด์แฟชั่นไอแลนด์ค่ะทุกคน โซนนี้ อ๋อ โอเค อันนั้นได้ อันนั้นน้องณิชาเล่นได้
ขึ้นทางไหน
ไม่ใช่ไปข้างใน ไม่ใช่ไปข้างในลูก น้องณิชาไปข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขอดูก่อน นี่ไง ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ของณิชาจะให้คุณแม่ไปเล่นด้วย ว้าย
แม่วันนี้ไม่ต้องกอดนะ ไม่ต้องกอด
น้องณิชา น้องณิชา ณิชามันขึ้นตรงนี้
น่ากลัวกระจกแตก
อึ๊บ ทุกคนเราก็จะปีนขึ้นมา มันสูงเกินไปไหมอ่ะ อันอันที่ช้าๆแล้วกัน โอเค เดี๋ยวคุณแม่ ไม่ไหว <laughs> แม่ลงด้วยนะ อันนี้ช้านะ ว้าย อ่ะ ณิชาลงไปก่อน <laughs> โอ้ยแม่กลัว <laughs> หลบไป หลบไป ทุกคน คือแม่ไม่ไหวอ่ะ <laughs> หัวใจจะวาย แบบว่ามัน <laughs> ได้ให้น้องณิชาขึ้นคนเดียว น้องณิชาจะเล่นอีก โอเค เราจะตั้งกล้องรอน้องณิชา ว้าว ว้าว
สนุกสนุกสนุกแม่ไปเล่นนานๆกันแม่ตามมาถ่าย
ไหน โซนโน้นมันจะเป็นโซนไปของไปอีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่าทำโซนนู้นน่ะ มันจะเป็นโซนที่เราแบบว่าไปทำขายของ ชาขึ้น กอดอกนะคะ ห้ามห้ามปล่อยมือนะ
ขึ้นไม่ได้
ใช้มือดึงตรงโน้น อ่ะ ณิชาแม่ว่าไม่ต้องเล่นหรอกลูก
ว่าแล้วสิ
แม่กลัว ทุกคนคือมันก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็ลงตรงนี้ แล้วมาลงตรงนี้ นี่เราก็จะมาออกตรงนี้ <laughs> โอเค ออกตรงนี้ตรงนี้ แล้วคนน้องณิชาจะขึ้นไปเล่นไอ้ตรงสีชมพู
อันนี้ไดโนเสาร์ลูก
อยู่ไหนนะ นี่นี่เลย ชา อ้าวไม่ไม่เล่นอันนี้ใช่ไหมคะ โอเค ทุกคนน้องณิชากำลังจะลงเนี่ย สีชมพู เดี๋ยวเราก็จะไปดู สีชมพูมันก็จะมาลงทางนี้
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ เอาไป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  ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วนะ โอ้หายไปเลย
ฮะ น้องณิชาลงทาง ทางไหนอ่ะ อ้าวหนูลงนะ
หนูลงสีขาว
อ้าว แล้วแม่ไม่เห็นแล้วแม่ก็มายืนรอตรงนี้
สีขาว
แม่รอน้องณิชาผิดทางอ่ะทุกคน ฮะ
ทางขึ้นขึ้นตรงไหนแล้ว
เอ่อ สีขาวเหรอ เดี๋ยวเราไป เราก็จะรอน้องณิชาทางนี้ เหมือนเดิม รอดูว่าน้องจะลงไหมอ้าว ออกมาออกมา เพื่อนๆเขาลงมา โอเคค่ะ